สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai นะคะ ประจำวันอังคารที่ 7 ธันวาคม 2564 ตามเวลาประเทศไทยค่ะ วันนี้อยู่กันพร้อมหน้า 4 คนนะคะ ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณ คุณรัตพลอ่อนสนิท คุณจำเริญตันสมบูรณ์ และคุณคมสันศรีธนวิบูลย์ชัย ร่วมคุยข่าวกับดิฉันเช้าวันนี้นะคะ หลายเรื่องรอบโลกที่ต้องมาคุยกันค่ะ ตั้งแต่สถานการณ์ในอาเซียน ท่าทีของสหรัฐต่อมหกรรมกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวในจีนนะคะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของขยะอวกาศที่เป็นประเด็นกันในช่วงที่ผ่านมา และจะปิดท้ายกันด้วยเรื่องแปลกในอิตาลีว่าด้วยวัคซีนโควิดนะคะ รอติดตามกันได้เลย ไปเริ่มกันที่เมียนมากันก่อนนะคะ กับคำตัดสินคดีของออง ซาน ซูจี อดีตผู้นำรัฐบาลพลเรือนของเมียนมา ซึ่งมีออกมาเมื่อวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่นใช่ไหมคะคุณรัตพลคะ
ครับคราวนี้ข่าวใหญ่นะครับ ในวันจันทร์ครับศาลของเมียนมาก็ได้ตัดสินให้นางออง ซาน ซูจีนะอดีตผู้นำพลเรือนของเมียนมาเนี่ย จำคุกเป็นเวลา 4 ปี แต่หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงต่อมาลดโทษเหลือ 2 ปีนะออง ซาน ซูจีถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาปลุกปั่นทำให้เกิดความไม่สงบครับ และยังละเมิดมาตรการควบคุมการระบาดของโควิด -19 นะฮะนี่เป็นการพิจารณาคดีของศาลแล้วก็เป็นการพิจารณาคดีแบบปิดนะฮะที่กรุงเนปิดอร์ ส่วนอดีตประธานาธิบดีวินมินก็ถูกตัดสินจำคุกเช่นกันนะครับ ทางออง ซาน ซูจีแล้วก็นายวินมินเนี่ยถูกกองทัพเมียนมาควบคุมตัวไว้ตั้งแต่การเกิดรัฐประหารเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้นะครับ แล้วก็ถูกฟ้องหลายข้อหา นอกเหนือจากเรื่อง2ข้อหาที่ มีโทษตัดสินจำคุกไปนะครับ ซึ่งทั้งสองคนนั้นปฏิเสธในทุกข้อกล่าวหานะครับ ทีนี้มาดูปฏิกิริยากันบ้างครับคุณอิทธิการ องค์การด้านสิทธิมนุษยชนนะครับ Human Rights Watch แล้วก็ Amnesty International นะครับ ต่างประณามคำตัดสินของศาลในครั้งนี้นะครับ บอกว่าเป็นการโกหกหลอกลวง และเป็นความพยายามของรัฐบาลเมียนมาที่จะกำจัดฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง แล้วก็กดขี่เสรีภาพในประเทศนะครับ ส่วนปฏิกิริยาจากสหรัฐนะครับ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนนั้นก็มีแถลงการตำหนินะฮะบอกว่าการตัดสินจำคุกซูจีครั้งนี้เนี่ยเป็นการสบประมาทต่อประชาธิปไตยและความยุติธรรมนะครับ พร้อมขอให้รัฐบาลเมียนมานั้นปล่อยนางซูจีและนักการเมืองคนอื่นๆที่ถูกควบคุมตัวไว้ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ครับคุณอิทธิการ
ค่ะ ยังมีอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะคะ เกี่ยวเนื่องกับสถานการณ์ในเมียนมาด้วยนะคะ โดยนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานะคะ กล่าวเมื่อวันจันทร์ด้วยนะคะ ว่ามีแผนที่จะเดินทางเยือนเมียนมาเพื่อเจรจาหารือกับผู้นำรัฐบาลทหาร พร้อมกับยืนยันด้วยนะคะ ว่าผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมานั้นควรได้รับคำเชิญให้เข้าร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนนะคะ สมาชิกภาพของเมียนมาในอาเซียนถูกจับตามองค่ะ หลังจากที่ประเทศสมาชิกส่วนใหญ่นั้นเห็นพ้องว่าไม่ควรเชิญผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมา เข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนเมื่อเดือนตุลาคมที่บรูไนเป็นเจ้าภาพนะคะสืบเนื่องมาจากประเด็นรัฐประหารในเมียนมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่ทางนายกฮุนเซนของกัมพูชาก็บอกในวันจันทร์นะคะว่าเมื่อกัมพูชาได้เป็นเจ้าภาพการประชุมสุดยอดอาเซียนในปีหน้าผู้นำประเทศสมาชิกทั้ง10ประเทศรวมทั้งเมียนมาควรจะได้รับเชิญให้เข้าร่วมการประชุมอย่างพร้อมหน้านะคะโดยผู้นำกัมพูชาได้กล่าวระหว่างเข้าร่วมพิธีลงนามในโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ที่มีจีนเป็นผู้สนับสนุนด้านเงินทุนโดยบอกว่าเมียนมาคือหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวอาเซียนดังนั้นจึงมีสิทธิ์เข้าร่วมการประชุมสุดยอดด้วยค่ะและในวันอังคารนี้รัฐมนตรีต่างประเทศของรัฐบาลทหารเมียนมาจะเดินทางเยือนกัมพูชาซึ่งนายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้กล่าวด้วยว่าตนมีแผนจะเยือนกรุงเนปิดอร์ของเมียนมาในเร็ววันนี้ด้วยเช่นกันเพื่อหารือร่วมกับพลเอกมินอองไลน์นะคะโดยบอกด้วยว่าหากไม่ทำงานร่วมกับผู้นำรัฐบาลแล้วจะทำงานร่วมกับใครนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในฝากฝั่งอาเซียนยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องติดตามกันเป็นเหตุภูเขาไฟปะทุที่อินโดนีเซียคืบหน้าอย่างไรคะคุณณัฐพลคะ
ครับมีคนเสียชีวิตไม่น้อยนะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดชวาตะวันออกของอินโดนีเซียนะครับโดยภูเขาไฟที่ชื่อว่าเซเมรุนะฮะเมรุนี่เขียนสระเอมอม้ารอเรือสระอูเหมือนเมนนะครับเกิดการปะทุรอบใหม่ในวันจันทร์นะฮะส่งเถ้าถ่านออกมาจำนวนมากแล้วก็ขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะที่พยายามช่วยเหลือผู้รอดชีวิตออกมานะครับเหตุการณ์ภูเขาไฟระเบิดครั้งนี้เนี่ยเกิดในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับภูเขาไฟลูกนี้เนี่ยซึ่งเป็นภูเขาไฟขนาดใหญ่ที่สุดบนเกาะชวานั้นเริ่มปะทุในวันเสาร์นะครับแล้วก็พ่นเถ้าถ่านแล้วก็โคลนร้อนสู่ท้องฟ้าครับก่อนที่จะตกลงมาปกคลุมบ้านเรือนจำนวนมากรอบภูเขาไฟแห่งนี้นะครับจำนวนผู้เสียชีวิตคุณนิการตอนนี้เนี่ยพบแล้วอย่างน้อย15คนนะครับแล้วก็สูญหายอีก27คนนะ ภาพถ่ายนะครับที่แสดงให้เห็นเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเห็นว่ามีชุมชนแล้วก็ยานพาหนะถนนหนทางต่างๆนะครับถูกปกคลุมด้วยขี้เถ้าสีเทาหนานะครับรวมทั้งโคลน แล้วก็รถบรรทุกหลายคันถูกโคลนท่วมทับจนมิดเกือบทั้งคันนะครับขณะที่บรรดาเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็พยายามขุดหาผู้รอดชีวิตและก็ศพของผู้เสียชีวิตใต้ซากปรักหักพังต่างๆนะครับในวันจันทร์ครับภูเขาไฟเซเมรุก็เกิดปะทุขึ้นอีกครั้งหนึ่งขึ้นมานะครับทำให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนั้นต้องสั่งถอนกำลังโดยด่วนเลยทีเดียวนะครับเจ้าหน้าที่มีคำสั่งให้ชาวบ้านออกจากพื้นที่ระยะ5กิโลเมตรรอบปล่องภูเขาไฟนะครับเนื่องจากเกรงว่าจะเกิดอันตรายจากความคุกรุ่นที่กำลังเกิดขึ้นแล้วก็เกิดสูดดมควันพิษเข้าไปก็เป็นอันตรายด้วยนะครับทางด้านเจ้าหน้าที่ธรณีวิทยานั้นก็รายงานนะครับว่าเถ้าถ่านของภูเขาไฟลูกนี้เนี่ยลอยไปไกลราว4กิโลเมตรแล้วก็เตือนถึงภัยมลพิษทางอากาศที่อาจจะเกิดขึ้นแก่ผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นนะครับทางด้านองค์การกาชาดสากลนะครับระบุว่าได้จัดส่งคณะแพทย์แล้วก็ความช่วยเหลือในรูปแบบหน้ากากอนามัยกว่า 65,000 ชิ้นนะครับเข้าไปในพื้นที่ผู้ประสบภัยนะครับ ทั้งนี้ภูเขาไฟเซเมรุนั้นมีความสูงนะครับ 3,676 เมตรนะครับแห่งแล้วก็มีรูปเป็นกรวยภูเขาไฟสลับชั้นไปนะชาวบ้านเนี่ยเรียกว่ามหาเมรุนะครับแล้วก็ได้เกิดการระเบิดมาแล้วหลายครั้งนะครับตลอด 200 ปีที่ผ่านมานะครับโดยครั้งสุดท้ายที่เกิดการปะทุก็คือเมื่อเดือนมกราคมปีนี้แต่ครั้งนั้นไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตนะครับสำหรับชุมชนที่อยู่บริเวณภูเขาไฟนั้นเจ้าหน้าที่บอกว่ามีกว่า 62,000 คนครับคุณธิติการ
ขอบคุณมากค่ะ คุณรัตพลค่ะ เอาละค่ะ ขยับมาที่สหรัฐกันต่อนะคะ เมื่อวันจันทร์ค่ะ โฆษกทำเนียบขาวได้แถลงว่ารัฐบาลสหรัฐนั้นจะไม่ส่งเจ้าหน้าที่หรือตัวแทนทางการทูตเข้าร่วมการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่จีนเป็นเจ้าภาพในปีหน้านะคะ ด้วยเหตุผลเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนของจีน แต่รัฐบาลสหรัฐก็ไม่ได้ห้ามนะคะ ว่าทีมนักกีฬาอเมริกันจะเข้าร่วมการแข่งขันดังกล่าวหรือไม่อย่างไรก็ตามฝั่งรัฐบาลปักกิ่งก็ประกาศเอาไว้นะคะ ว่าจะมีมาตรการตอบโต้กับเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งคุณจำเริญมีรายละเอียดของรายงานจาก VOA และรอยเตอร์มานำเสนอเพิ่มเติมค่ะ
ครับวันนี้เจนซากิโฆษกสตรีของทำเนียบขาวก็แถลงให้เหตุผลว่าทำไม สหรัฐถึงประกาศคว่ำบาตรทางการทูตต่อการจัดกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวของจีนและก็รวมทั้งพาราโอลิมปิกที่จีนเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับโอลิมปิกฤดูหนาวนี่จีนก็จะเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ทีนี้สองอย่าง การคว่ำบาตรทางการทูตหมายถึงว่าสหรัฐจะไม่ส่งเจ้าหน้าที่หรือตัวแทนรัฐบาล ให้เป็นตัวแทนของประเทศไปร่วมกิจกรรมอาจจะเป็นพิธีเปิดพิธีปิดหรืออาจจะไปร่วมชมกีฬาบางอย่าง ครั้งสุดท้ายที่ผมจำได้ว่า ผู้นำของสหรัฐเนี่ยที่ไปร่วมชม การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในจีนเนี่ยคือปี 2008 จีนเป็นเจ้าภาพจัดโอลิมปิกฤดูร้อนที่ปักกิ่งและตอนนั้นอดีตประธานาธิบดีจอร์จ W. บุชเดินทางไปร่วมชมนะครับและหลังจากนั้นจีนก็ไม่ได้เป็นเจ้าภาพจนกระทั่งมาเป็นเจ้าภาพฤดูหนาวแต่คราวนี้ โฆษกทำเนียบขาวให้เหตุผลว่าจากประวัติการละเมิดสิทธิมนุษยชนของจีน รวมทั้งการฆ่าล้างผลาญเผ่าพันธุ์ใน ชาวมุสลิมอุยกูร์แล้วก็การละเมิดสิทธิมนุษยชน แล้วก็ประธานาธิบดีไบเดนก็กล่าวเมื่อเดือนที่แล้วบอกว่ารวมทั้งเรื่องการปราบปรามผู้เรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกงด้วย อย่างไรก็ตามการคว่ำบาตรทางการทูตซึ่งหมายถึงว่าการที่จะไม่มีตัวแทนหรือเจ้าหน้าที่รัฐบาลสหรัฐไปร่วมกิจกรรมการแข่งกีฬาไม่ได้หมายความว่า ทีมนักกีฬาสหรัฐทีม USA จะไม่ได้สามารถแข่งขันได้โดยเจนซากิก็บอกว่าทีมนักกีฬายังสามารถไปได้แล้วก็สหรัฐก็ยังจะช่วยเชียร์ช่วยสนับสนุนนักกีฬาเหล่านี้อย่างเต็มที่จากที่บ้านอยู่นะครับ ทีนี้ ข้อแตกต่างนะครับการคว่ำบาตรทางการทูตครั้งนี้ไม่ได้เต็มรูปแบบ ไม่เหมือนกับเมื่อปี 1980 ตอนนั้นอดีตประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์คว่ำบาตรการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนที่มอสโกเป็นเจ้าภาพ ห้ามส่งทีมนักกีฬาสหรัฐไปด้วย เพื่อประท้วงการที่สหภาพโซเวียตในตอนนั้นเนี่ยส่งกำลังเข้าบุกอัฟกานิสถานช่วงปลายปี 1979 ในคราวนี้แตกต่างกันนะครับรัฐบาลไบเดนคว่ำบาตรทางการทูตแต่นักกีฬายังไปได้นะครับแน่นอนทางจีนก็แสดงความไม่พอใจแล้วก็เตือนบอกว่าจะมีมาตรการตอบโต้อย่างเด็ดขาดแต่ก็ยังไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรนะครับแล้วก็บอกว่าการที่นักการเมืองสหรัฐพยายามกดดันเนี่ยเป็นการแสดงวางท่าใหญ่โตทางการเมืองเพื่อเรียกร้องความสนใจ อย่างไรก็ตามปักกิ่งก็มีแผนจะจำกัดจำนวนผู้เข้าชมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวครั้งนี้อยู่แล้วเพื่อควบคุมโควิด สื่อมวลชนจีนรายงานว่าจีนเนี่ยจะไม่เชิญนักการเมืองของประเทศตะวันตกประเทศใดที่ขู่ว่าจะคว่ำบาตรจีน และตอนนี้ผู้นำประเทศใหญ่หรือประเทศมหาอำนาจประเทศเดียวที่ตอบรับหรือว่ามีข่าวว่าจะไปร่วมก็คือประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียซึ่งตอบรับคำเชิญของจีนแล้วนะครับ ในส่วนของจีนมีประเด็นที่น่าสนใจตรงที่ว่า จีนรัฐบาลจีนได้เคยกล่าวว่าไม่เห็นด้วยกับการนำเรื่องกีฬามาผูกโยงหรือทำให้เป็นเรื่องการเมืองอย่างไรก็ตามรอยเตอร์รายงานว่าจริงๆเท่าที่ผ่านมาเนี่ยปักกิ่งก็เคยลงโทษองค์กรกีฬาของสหรัฐอย่างเช่น NBA สมาคมบาสเกตบอลอาชีพที่นักกีฬาบาสเกตบอลบางคนแสดงจุดยืนทางการเมืองแล้ว สวนทางกับทางจีนก็เคยลงโทษมาแล้วเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องราวความคลี่คลายนะครับแล้วก็ตอนนี้นอกจากสหรัฐแล้วก็มีข่าวว่าออสเตรเลียกับอังกฤษก็กำลังพิจารณาว่าอาจจะคว่ำบาตร การแข่งกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวในจีนเหมือนกันในรูปแบบหรือยังไงก็ยังไม่มีข่าวยืนยันส่งท้ายตรงนี้ครับ สหรัฐเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพนครลอสแองเจลิสจะเป็นเจ้าภาพจัดโอลิมปิกฤดูร้อนในปี 2028 นะครับงั้นตอนนี้บรรดานักวิเคราะห์หรือสื่อก็กำลังตั้งคำถามว่า จีนจะมีมาตรการตอบโต้ยังไงเพราะว่าถึงคราว 2028 สหรัฐจะเป็นเจ้าภาพจัดกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนบ้างเช่นกันครับคุณนิติการครับ
นั่นก็ต้อง นับปีรอดูกันเลยนะคะสำหรับท่าทีที่จีนอาจจะมีออกมาหลังจากนั้นนะคะเอาละค่ะไปที่เรื่องราวอวกาศกันบ้างนะคะเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งจะมีรายงานสดๆร้อนๆมาเลยนะคะว่าทีมนักบินอวกาศที่ประจำสถานีอวกาศนานาชาติเนี่ยต้องยกเลิกภารกิจ Space Walk ก็คือไปเดินในอวกาศเนี่ยนะคะเพื่อซ่อมบำรุงชิ้นส่วนของสถานีอวกาศจากประเด็นที่มีชื่อว่าเรื่องขยะอวกาศที่พูดกันมาในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่หลายฝ่ายเนี่ยก็ออกโรงเตือนรวมถึงผู้เชี่ยวชาญด้วยนะคะที่บอกว่าขยะอวกาศเหล่านี้จะสร้างความเสียหายต่อโครงการสำรวจอวกาศที่ดำเนินอยู่และจะทำให้พื้นที่ในอวกาศบางส่วนนั้นน่ะใช้การไม่ได้ในอนาคตด้วยเรื่องนี้คุณคมสันมีรายละเอียดมาเล่าให้ฟังค่ะ
ครับที่ผ่านมาการทดสอบอาวุธการทดสอบศักยภาพด้านการรบนะฮะเราได้ยินว่าเขาทดสอบตามมหาสมุทรทดสอบตามพื้นที่อย่างทะเลทรายนะครับแต่ว่าตามข่าวล่าสุดครับบอกว่าการทดสอบขีปนาวุธในยุคนี้ครับเขาทำการยิงดาวเทียมในอวกาศฟังดูเผินๆเป็นเรื่องของความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีนะฮะแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญบอกว่าการกระทำแบบนี้ครับจะก่อให้เกิดขยะอวกาศจำนวนมหาศาล ตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์สครับเขาบอกว่าประเทศรัสเซียไปเลือกเอาดาวเทียมอายุเกือบๆ 40 ปีครับถูกใช้งานครั้งแรกในปี 1982 ดาวเทียมดวงนี้ครับน้ำหนักรวมประมาณ 2,000 กิโลกรัม ตามข้อมูลเขาบอกว่าพอรัสเซียครับทำการยิงดาวเทียมก็จะเกิดเศษขยะอวกาศจำนวนมากเท่าที่ตรวจสอบได้ครับมีประมาณ 1,500 ชิ้น ในขณะที่กองบัญชาการอวกาศของสหรัฐครับระบุว่าการโจมตีด้วยขีปนาวุธน่าที่จะสร้างขยะอวกาศที่เป็นชิ้นส่วนเล็กๆนะฮะจำนวนมากกว่า 100,000 ชิ้น คุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าขยะอวกาศมันจะอันตรายสักแค่ไหนครับบางคนอาจจะคิดว่าก็เป็นแค่เศษเหล็กชิ้นเล็กๆลอยไปลอยมาไม่น่าที่จะต้องกังวลอะไร แต่นักวิทยาศาสตร์บอกว่าถ้าขยะอวกาศนะครับอยู่ในวงโคจรระดับต่ำจะเคลื่อนไหวนะฮะด้วยความเร็วประมาณ 25,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วระดับนี้สร้างความเสียหายได้อย่างแน่นอนครับ ในเนื้อข่าวบอกว่าช่วงที่มีการทดสอบขีปนาวุธของรัสเซียนักบินอวกาศบนสถานีอวกาศนานาชาติ ISS นะครับได้รับคำสั่งให้เข้าไปอยู่ในยานสำรองเป็นเวลานาน 2 ชั่วโมงนี่คือมาตรการรักษาความปลอดภัยเพราะว่าเขากลัวครับว่าถ้าเกิดเศษของดาวเทียมที่เพิ่งโดนทำลายกระเด็นหรือว่ามาชนกับสถานีอวกาศนักบินจะได้เคลื่อนย้ายหนีได้ทัน สำหรับภาพรวมของสถานการณ์ขยะในอวกาศเท่าที่รัฐบาลสหรัฐตรวจสอบได้นะครับเขาจำแนกตามขนาดของชิ้นส่วนครับถ้าเป็นกลุ่มที่มีขนาดประมาณลูกบอลเล็กๆเส้นผ่านศูนย์กลางสักประมาณ 30 เซนติเมตรเชื่อว่ามีอยู่อย่างน้อยนะฮะ 23,000 ชิ้น ส่วนขยะที่มีประมาณ 1 เซนติเมตรแต่ว่าเล็กกว่า 30 เซนกลุ่มนี้น่าที่จะมีอยู่ราวๆ 500,000 ชิ้นครับส่วนกลุ่มสุดท้ายขนาดสัดส่วน 1 มิลลิเมตรบวกลบอันนี้คาดว่ามีมากกว่า 100 ล้านชิ้น ฟังถึงจุดนี้ครับการที่หลายฝ่ายออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทดสอบยิงขีปนาวุธของรัสเซียไม่ใช่เรื่องที่เกินความคาดหมายครับเพราะว่าผลกระทบด้านขยะอวกาศเป็นเรื่องที่น่ากังวลจริงๆและเมื่อตรวจสอบย้อนหลังกลับไปพบว่ามีหลายประเทศนะฮะได้ดำเนินการในทำนองเดียวกันทั้งจีนสหรัฐและก็อินเดีย ทำให้ผู้เกี่ยวข้องครับเกรงว่าถ้าปล่อยให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆโดยไม่ออกมาเตือนปริมาณขยะอวกาศก็อาจจะมีจำนวนมากนะฮะจนกลายเป็นอุปสรรคในการใช้งานพื้นที่ห้วงอวกาศในอนาคต รวมถึงต่อไปครับใครจะส่งดาวเทียมไปใช้งานอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นราวๆ 5-10% เป็นผลสืบเนื่องมาจากปัญหาเรื่องขยะอวกาศ ปิดท้ายด้วยตัวเลขครับจากองค์การบริหารการบินและก็อวกาศแห่งชาติของสหรัฐหรือว่านาซานะครับเป็นสถิติการคำนวณที่น่าสนใจครับนาซาบอกว่าถ้าขยะอวกาศที่โคจรอยู่ในระดับ 600 กิโลเมตรจากพื้นโลกหรือว่าต่ำกว่านั้นจะใช้เวลาไม่กี่ปีครับก็จะตกลงมาที่พื้นโลก แต่ถ้าเกิดขยะอวกาศที่ลอยอยู่เหนือระดับ 1,000 กิโลเมตรขึ้นไปครับจะโคจรลอยอยู่ในห้วงอวกาศเป็นเวลาอย่างน้อยอีก 100 ปีครับคุณนิติการครับ
ไม่น่าเชื่อว่าซีนที่เราเคยเห็นในหนังอวกาศที่เป็นลักษณะเหมือนขยะชิ้นส่วนมากระแทกนักบินอวกาศในหนังเนี่ยมันจะกลายเป็นปัญหาจริงๆที่นักบินอวกาศกำลังเผชิญกันอยู่ในปัจจุบันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะคุณคมสันค่ะเอาละค่ะมาส่งท้ายกันที่เรื่องราววันนี้นะคะดิฉันใช้คำว่าไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะคะเพราะว่าเป็นเหตุการณ์แปลกในอิตาลีคือมีชายคนนึงเนี่ยอายุประมาณเกือบประมาณ50ปีนะคะอันนี้เป็นรายงานของรอยเตอร์พกอวัยวะปลอมเข้าไปเพื่อที่จะไปตบตาเจ้าหน้าที่นะคะในการเข้ารับวัคซีนโควิด -19 เรื่องนี้เนี่ยคือเป็นรายงานที่ออกมาของรอยเตอร์และ AP รายงานตรงกันนะคะก็คือชายคนนี้เดินทางไปที่ศูนย์ฉีดวัคซีนแล้วก็สวมแขนปลอมที่ทำจากซิลิโคนโดยหวังว่าพยาบาลจะฉีดให้ที่แขนปลอมของเขาเพื่อแลกกับการได้บัตรรับรองการฉีดวัคซีนโควิด -19 ซึ่งเป็นเอกสารสำคัญในอิตาลีพอสมควรเลยนะคะแต่ปรากฏว่า เจ้าหน้าที่เห็นว่าเอ๊ะทำไมสีของแขนและผิวสัมผัสของแขนมันดูปลอมๆมันดูหยุ่นๆเขาก็เลยเกิดความสงสัยแล้วบอกว่าขอโทษนะคะช่วยเปิดแขนให้ดูหน่อยพอเปิดแขนออกมาก็พบว่าเป็นแขนปลอมจริงๆนะคะซึ่งทางการท้องถิ่นก็บอกว่าเรื่องนี้มันอาจจะดูเป็นเรื่องตลกขบขันนะคะถ้าไม่ได้พูดถึงความเป็นจริงที่ว่านี่คือการกระทำที่ร้ายแรงมากเลยเพราะว่าสำนักข่าวแอนซ่าของอิตาลีเนี่ยรายงานนะคะว่า ชายคนนี้ที่ไม่ได้รับการเปิดเผยชื่อเนี่ยทำงานด้านสาธารณสุข AP รายงานเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าเขาเป็นทันตแพทย์แล้วถูกสั่งพักงานหลังจากปฏิเสธเข้ารับวัคซีนโควิดตามมาตรการของอิตาลีที่บังคับให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกคนนั้นต้องเข้ารับวัคซีนโควิด -19 ค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นประเด็นที่น่ากังวลนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่จะต้องมีบทบาทแล้วก็เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยรวมถึงผู้ที่จะต้องเข้ารับ การรักษาต่างๆด้วยนะคะก็เรียกว่าเป็นความเสี่ยงมากๆเลยทีเดียวค่ะ
ก็รู้ได้ไงว่าคุณนิติการว่าแขนปลอมแล้วอาจจะโดนวัคซีนปลอมก็ได้นะเพราะก็มีข่าวว่าบางประเทศก็ฉีดวัคซีนปลอมอยู่ใช่ไหม <laughs> อันนี้ต้องแบบว่าเกลือจิ้มเกลือ
กระจิ้มเกลือน้ำย่อต้องเอาน้ำ
ต้องเจอกันหลายๆด่านนะคะ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลอยู่เหมือนกันนะคะเอาละค่ะนี่คือทั้งหมดของคุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai นะคะและติดตาม VOA Thai ได้ทุกช่องทางบนโซเชียลมีเดียค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ